เว้าแล้วบ่เชื่อเฮ้ย เอาไปใส่เกาะเลยหั่น ต่อ คักเนาะ
ว่าง่ายที่นั่งมานี่คือนั่งข้ามนี่โดยเฉพาะเนาะ
ได้นี่ เครื่องหัวเข่านี่ เครื่องตุ่มหม่องนี่
บ่
เดี๋ยว หวียังมันนี่ต้องเหยียบแนวเดียว
แหบ่เอามานำเนาะ แหลุงย่ออยู่
แหเฮาก็อยากเบิ่ง เต็มรถอยู่นั่น
อยู่ไส
ในรถนั่น
ไล่กันไปหมดเลยน่ะปลานั่น
นะ เดี๋ยวมาลุ้น ลุ้นมองนี้อีกมองหนึ่งครับ
นี่เอาใส่หัวหญ้าละไปพุ่นเลย บัดนี้ไล่ไปใส่ปลา
มากินน้ำตื้นเนาะ
เออ
มายังงาดู
ว่าไปเบิ่งหม่องนั้น ปลาสุราขึ้นยาวๆๆ เนาะปลาเนาะ
อยู่เนี่ย
เออ
แม่นบ่
ว้าย เขาเลาะเบิ่งว่านนี่
เอาตุ่มมาทีมันนี่เขามองเขาเบิดมื้อนี้เบิดมายัง
เออ
มองมันยาวกลางเขียงไปจังซั่นบ่
อยู่ตรงป่าหญ้า
กลางซิกแซกเอาบ่
กลางซิกแซกไปนี่
มองมันฮอดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไปพีดเนาะ มองมันสุด มันสิอยู่มองบ่ซั่นล่ะ
เป็นหยังมันตัวน้อยบ่
ลุ้นอีกหลังนี้ หลังเมื่อกี้ประมาณล่ะ เต็มเหยียดแล้วเมื่อกี้
เป็นบึงบ่อยู่หั่น
มันตาย
บ่ตาย บ่ตาย
โอ้ โอ้ มัน
น้ำมันตื้น มัน
ปาด โอ้ย หมานอยู่ๆ กับหมานมานี่ ฮะ หัวมันเป็นบาดเป็นแผลไหม โอ้ มันติดมองเขาบ่ มันหลุนมันไหม โอ้ ครับ นี่ก็เป็นแผลนี่ โอ้ย หมานครับหมาน อยู่ๆ ก็ได้ปลาค่อ บ่ได้ออกแฮงเลย บ่ได้ติดด่าง บ่ได้หยัง มันลอยอยู่ เริ่มไล่แล้วครับ
พอกับพ่อเผาพอ
เอาแล้วเพราะว่ามันยังใหม่ๆนี่
หนาวปลาหนาว
เป็น
เราโทรศัพท์ไม่ได้ของคนนี้ เรียบร้อย
นี่หนึ่งครับ โอ้
แซมงามมาได้เราสองมา
สองมาอยู่นี่โอ้สองเลยครับ สองแต้มสองแต้ม ทางนี้ได้การ
ฮึบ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 
กำลังงามเนาะ มันกำลังใหญ่เนาะ
แม่น ย้อนปลดมองปลดปลาแล้วพี่น้องไอ้บาดนี่
มากับเซียนครับบ่ผิดหวัง เพื่อไปฮอดพุ่น
บ่ได้ยามรอบนี้ ยามรอบบ่แน่เด้อยู่นี่เนี่ยปลาวานเบิ่งป๊อดตัวเป็นแพอยู่
เห็นเล่นบ่
แม่นย่างขามมาได้มื้อนั้นน่ะเมื่อวานนี่ เบิ่งกันนะว่าย่างมื้อนั้นโอ้ย
มีแค่สองตัวนะบ่
สงสัยอยู่
ฮะ
สงสัยสองตัวอยู่เบิ่งน่ะ ฮะ ฮึบ สวยๆเลยครับ มันกักอยู่หลุมเลิกๆกันอยู่หั่นแหละปลานิล กัดไปกันมาเท่าไรกันเลย นี่ก็นี่
เจออีกแล้วนี่ อันย้อนหลังไปเบิ่งล่ะ
ยัง
เก็บแล้วครับ พอกางปุ๊บวางปุ๊บก็คือเก็บเลย
อิสานบ้านของเฮา
หาอยู่หากิน พอได้อยู่ได้กินได้ล่ะ อ่างนี่สุดยอดศูนย์รวมครับ
โยนว่ามันคาดเลย
โอ้อันนี้ป่ะ
เออน้ำข้าง
โอ้ เห็นเลยเนาะ
สุดรุ่นใหญ่ออกไปแล้ว บ่สองห้อยนะ
อ๋อ
เนาะนี่ขาด อุ้ย ได้ภาพแล้วกันหลังเราก็ได้ โอ้เราย่อคาราคา แล้วพอมองสไลด์ 8 16
หน้าฟอร์ม
ปลาดึงแล้วเขาตอนอยู่สั่งมั่งเขา ต่อไปไปหมดแล้ว แม่ไหลขึ้นโยก
แพ้ครับแพ้เพิ่น แพ้เซียนโก แพ้เพิ่นมาตกเบ็ดเดี๋ยวมื้อหนึ่งเจอกันครับเดี๋ยวสิมา ตกเบ็ดน้ำเพิ่นอยู่นี่ โอ้ คักเนาะ
สบายแล้วถังมาใส่
ครับถาวรมั่นคง แน่นอนขนาดนี้เอาไว้ตกปลาโดยเฉพาะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้โห คัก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 
ใส่เอาถังมา
อ๋อนอนได้เลยครับนี่ โอ้แน่นอนขนาดโอ้มีเปลพร้อมครับ
นอน
อุปกรณ์ ครบโคกซาก
ได้ปะ
ครับนอนสี่คนได้ โอ้แน่นอนขนาดครับ นี่ครับ เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวมาตกปลาอยู่นี่แหละ ไม้เนี่ยสุดๆเพิ่นมาอยู่นี่ประจำจักปีแล้วมาอยู่นี่ สามละ
3 ปี
ได้ปลามันเป็นลายตันแล้ววะ
หลายตันแล้ว
โยกมันไหม โยกมันไหม โอ้งามครับเป็นบรรยากาศที่สุดยอดเลย บรรยากาศสวยสดงดงามครับอลังการงานสร้างเลยมั้ย
เฮ็ดแต่หลังไว้พ่นเฮา
ครับครับฮะ
เฮ็ดไว้เล่นซื่อน่ะ
เนาะ
เออการแหละ
ไว้เล่นแล้วเห็ดแล้วก็ได้มาใส่มองใส่ดางกางมองเลยตกปูตกปลากันเลย
เดี๋ยวมองใส่กันเบ็ด
หาปูหาปลาครับบรรยากาศรอบอ่างครับ
สไลด์สร้างเบ็ดไปเต็ม
แพลำนี้มันอยู่เกือบกลางเลย
นี่มาเป็นกัน พอเบ็ด นี่แหละหมากเดียว สมัครเดียวสมัครเดียว
เซียนเบ็ดครับของแท้เดี๋ยวเจอกัน
มันต่อหลายเด้ เบอร์10 7 โลขึ้นมาแล้ว
โอ้ปลานิ่นเนี่ยบ่
ไปสุก
ไปซก
7 โล 5มันในทุนล่อห้ามกระสอบนะ
โอ้อันนั้นเหยื่อ
แม่นเนี่ยล่อ
เหยื่อล้อเอาไว้ซะเลย
เขาก็ดึกอ้อมขามันนี่เนี่ยห้ามเอา
เบ็ดเจ้าไซซี่หาหลังหนึ่งบ่
ใส่สี่หลังพอ ปกติ15โอ้มันขี้ข้านแบกอยู่แล้ว <laughs> หลายคน คันลงหนาดินแมนมันหลายคนต้องลงกันหนาไป ปลาแล้วเขาเป็นปองเนี่ย
อันนี้เขาส่วนตัวผู้เดียวเนาะ
แมนสุดตัวเลยสี่หลังพอ ดึกอ้อมทุนฟังมาซ้อนนี่
ตกปลามือหนึ่งบ่แม่นได้น้อยๆครับได้อยู่ตลอดมาคู่มือได้คู่มือ แพ้เพิ่นส่วนโตครับ บรรยากาศงาม
แล้วได้เดิน
แพอยู่นี่ประมาณ10กว่าหลังได้เนาะ
แมน
อยู่ทุกมุมเลยไกลๆเพิ่งก็เห็น นี่ก็สองหลังสามหลังอยู่นี่ เอาเลาะแถวนี้ กำลังห้างก็มี ไปครับตอนนี้ไปเอาปลาซะก่อน หนุ่มห้วยเรือสกลนครเพิ่นเอิ้นแล้วจักได้จักโต ไป เดี๋ยวเจอกันครับมื้อใดว่างๆมาตกเบ็ดอยู่นี่ อยู่แพนี่แหละ สุดยอดเลยบรรยากาศ แพก็ บ่แม่นหลังน้อยๆหลังนี่ อุปกรณ์ เอาก็ได้ครับ เครื่องครัว เปนอน ครบครับผมไป เอาปลาอยู่ด่างหลังนั้นก่อน <laughs> โอเคครับผมไป หน้าไหนที่มันกุ้งที่เขามากินกุ้งกันนะ บ่ โอ้
เที่ยงนี่ครับปลาอยู่ แล้วปลาบูน่ะขึ้นได้ แล้วดูล่างพูดแห้งเลย หนาวเลยไม่ได้เนี่ยหนาวเลย
ไล่คนละด้าน เริ่มใส่ตั้งแต่
อะไรว่านนี่เขาไหม
ยามแต่เช้าเลย
มีเหือมายามแล้วบ่
ขี่รถผมแล้วมายาม ขี่เงี้ยพายมาไปดอก ไกลปะนี่
ฮะ
ให้ มันคำแล้วมันลงแล้ว
ค้างคืนนี่ติดแน่นอนบ่
ติดแน่นอน
ฮะ
ติด น้ำสองแรกขึ้นมาก็สองคน
อ๋อ
มันมาหา
เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าอีกรอบนึงครับ
กินขี้ไข่หนัก
เบิ่ง คือป่ามันลงแหละครับปกติกะ อย่างช่วงแรกๆกะ ใส่แล้วก็พากันกูเลย
ติดที่ดอกตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้
แต่วันนี้ป่ามันลงแล้วก็เลยใส่แล้วก็ต้องใส่ทิ้งไว้ค้างคืนไว้เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกัน มื้ออื่นเช้ามายามเบิ่ง
ติดตัวหนึ่งเลยแฮะ
จังใดก็ชัวร์แน่นอน
ติดตัวหนึ่งเลยแฮะ
ตอนนี้ มาแล้วหนึ่งตัว
โอ้ หัวบูเว้ย พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
เจอกันตอนเช้าเนาะมายามแต่เช้า ไปกลับมัน ครับเทียบครับ สดๆครับ
นี่แม่2 บาทเต็มเลยดิ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เนี่ยลูกมันลูกดีมันลูกแล้วปลาโดส้นน่ะกำลังกินเบ็ดกำลังไล่ซื้อ
ครับ ของแท้ครับ
ฮะ
โอ้ยเป็นด่าง
เทียบเลยทั้งปลาตะเพียนทั้งปลาโดปลานิล ลงแป๊บเดียว